วิธีพี่น้องกดไปกดมาผมลองก่อนนะ ปั๊บ โอ้โหโดนไหมน้องบัดนี้ ไม่โดนพี่น้องเงียบปิ๊บ ว่ากันไหม สวัสดีพี่น้องเช่นเคยครับวันนี้ ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายพอดีเสร็จ จากภารกิจการงานทางบ้าน ก็เลยออกมา หาหมายยิงปลาครับพี่น้อง เห็นว่าวันนี้แดดมันเชิงจะดีนะ น่าจะมีปลาลอยครับไปดูที่มันจะมีลอย ไหมครับพี่น้อง ผมก็ไม่แน่ใจกัน กำลังออกหมายครับ เดี๋ยว ถึงที่หมาย เมื่อไรเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็ขอขับรถก่อนทางยากๆเลยพี่น้อง โอเคครับมาถึงหมายแล้วครับพี่น้อง หมายบอลมาวานนี่นะ วันนี้ เขาวางขายเต็มเลยครับพี่น้องครับโอ้วางขาย เต็มวังเลยครับ มีบ่อนยิงไหมน้อยเนาะ มีบ่อนยิงไหมน้อ วางขายปลามันจะลอยไหมน้อ ที่หมายบ่อนเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ลอยมีแต่ตัวใหญ่ เสียดายวันนี้เขา มาใส่มองกลางข่ายครับ ไม่ว่ากันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมก็จะขับรถไปเรื่อยๆมีหลายคลองครับไปดูว่าคลองไหนจะลอยคลองไหนก็ ยิงคลองนั่นแหละพี่น้อง โอเคครับเนาะเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจอกัน คลองข้างหน้าครับผม ครับพี่น้องถึงหมายแล้วเด้อ นะครับ รู้สึกว่าคลองนี้จะมีปลาลอยครับ แต่ถอยดูตัวจะใหญ่ไหมครับ มีตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันนะครับผมว่า คอยสังเกตดูให้ดีครับ พี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นปืนก่อนนะครับติดตามกันต่อไปครับผมไม้นี่ก็เคยได้พี่น้องโอ้ยลบปุ๊บเลย ปลามันเปียวครับ มันแรงเห็นปลายปืนมันก็ลบเลย ลบปุ๊บเลย ผมยิงไม่ทันครับ โอ้ยพี่น้องโอ้ยลอยดึก เห็นแล้ว โดนไหมพี่น้อง โอ้ ไม่โดนเสยนะพี่น้องเลย ป๊าด โอ้โหยอมเลย พิษเอียพี่น้องเลย ลุยกันต่อครับพี่น้อง มีตัว เดี๋ยวผมมองก่อนมอง ต้องซูมเลยพี่น้องเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว พี่น้องเห็นกับผมไหม โอ้โห ฮะ ไม่โดน เสียงลุงแกถามยิงบ่อยแท้วะ <laughs> ยิงไม่โดนนะพี่น้องลุงมายิงด้วยกันครับบอลบานด้วยกัน แกนั่งอยู่ทางซ้ายมือผม อย่างผมยิงปักปักเลยแกเซลครับยิงบ่อยแท้เลยวะ เทที่จริงแล้วไม่ได้ครับยิงบ่อยได้ ไม่โดนนะพี่น้อง ถามว่าตัวที่ผมยิงใหญ่ไหมครับ งามเลยพี่น้อง 5 นิ้วนะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เนาะ ปลารุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วครับพี่น้อง รุ่น5 นิ้วนี่ก็ โอเคอยู่ครับ ยิงไม่ถูกพี่น้องย้ายเถอะ ไปไม้ใหม่ครับตะวันจะตกดินแล้ว เปิดจะพาตัวใหญ่บ้างเนาะโอเคครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยิงไม่ทันพี่น้อง ผมมัวแต่เปิดกล่อง กับมือถือครับ ติดปลายปืนตัวงามเมื่อกี้นี่ โอ้ ไม่ทันพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โดนครับพี่น้อง โดนครับโดน นะครับ โดนนะครับ ครับตัวแรก มันละพี่น้อง นะครับ1 แต้มครับผม โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่พี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้อง เห็นไหม เห็นกับผมไหมครับนี่ บังไว้หน่อยเนาะแล้วผมยิงนะครับ ปุ๊บ ไม่โดนพี่น้อง โอ้เดี๋ยวผมปิดกล่องก่อน มาแล้วพี่น้อง ตัวน้อยมาก่อนครับโอ้ลบเลย ค่อยขึ้นพี่น้องมีเห็นนะผมไหมครับนี่ ผมเห็นนะครับสงสัย ทำไมก็เป็นกล่องกันนะครับพี่น้องเด้อ ยังไม่มีเงินซื้อโอโปครับ ตอนนี้ก็ เอามือถือถ่ายไปก่อน ลองดูก่อนครับพี่น้อง คือค่อยซื้อโอโป เอามือถือไปก่อนครับตอนนี้ ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตัวก็ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ ผมยิงกันนะครับ พี่น้อง ไม่โดนนี่แหละ โอ้ย เดี๋ยวผมวนได้ครับ โอ้พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วตัวใหญ่พี่น้อง จะลบก่อนไหมเนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้ยทันไหมน้องพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมน้อง ผมว่ามันจะไม่เห็นนะมันย้อนแสงมันทางนี้ โอ้ตัวใหญ่ ว้าย ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้น้ำก็เพิ่มก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยว ไม่เห็นผมนี่ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ ลบความจ่อยพี่น้องเลย เราคอยดูใหม่ครับ โอเคครับพี่น้อง เหมือน memory ผมจะเต็มนะครับ เดี๋ยวตอนกลับบ้านเนี่ยสรุปผลงานทีเดียวครับผมเดี๋ยวผมยิงต่อนะครับ memory ผมจะเต็มนะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนกลับบ้านครับ ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับวันนี้ นะครับ4ตัวครับ4แต้มวันนี้ กับ sniper ครับกล้อง red dot ติดมือถือครับพี่น้อง ตอนนี้ทุนยังน้อยอยู่พี่น้องครับถ่ายทำไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้ GoPro ถ้าได้ GoPro ก็จะ ชัดเจนกว่านี้ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่ารับชมกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนพี่น้องตะวันตกดินแล้วโอเคนะครับเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ